สวัสดีค่ะทุกคน Good morning โค้ชพี่อ้อยmoomall Channel มาแล้วจ้ะ เปิดช่องแล้ว เปิดช่องแล้ว Good morning สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชพี่อ้อยmoomall Channel เจอกันแบบนี้ทุกวัน9โมงเช้านะคะ ในเพจสร้างรายได้ออนไลน์ by โค้ชพี่อ้อย เย่ พี่พีเจมาเป็นคนแรกเลย น่ารักที่สุด เปิดมาปุ๊บ เจอหนุ่มหล่อพี่พีเจ คนที่สองเด้งขึ้นมาพี่เอก ใครอีกมาแล้ว7คน พี่แรม พี่สายฝนสวัสดีเจ้า พี่ฝน จันทิพย์สวัสดีจ้า จุฬาลักษณ์ดุษฎีสวัสดีจ้า เช้ามาเจอแต่คนน่ารักอีกแล้วค่ะ วันนี้หัวข้อของเรา EP ที่ 41อุ้ยเราอยู่ด้วยกันมา 41 วันแล้วทุกคน รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วไหมเวลาผ่านไปเร็วมาก แป๊บเดียวแป๊บเดียว 41 วัน แบ่งปันmoomall โอ้โห พี่แพรวาผู้หญิงสวยและรวยมาก สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเมาท์มอยกันเรื่องอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตามกติกาเราต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้แมงอะไรวะ อันนี้แมงอะไรวะ อันนี้หนู <laughs> วันนี้หนูมิกกี้เมาส์นะคะ จะมาบอกเล่าเรื่องราว เย่ๆมาทานที่สุริสาสวัสดีจ้า วันนี้หนูมิกกี้เมาส์นะคะ จะมาบอกเล่านะคะ แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ช็อปใช้แชร์ บอกต่อยิ่งมีรายได้ ไปกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ กติกาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรามี Facebook กี่เฟซเรามีกลุ่มกี่กลุ่มนะคะ เราต้องกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะน้องพาร์ท คาดผมน่ารักมาก ใช่ น้องพาร์ททำที่คาดผมให้พี่อ้อยหน่อยสิ เธอฉันอยากได้ที่คาดผมของmoomallที่เธอใส่กันกับเพื่อนๆ <laughs> ทำยังไงอยากได้ เอามาใส่บ้าง เอามาใส่บ้าง มาทันดีใจมากนะคะ คลื่นช่องนี้เป็นคลื่นของความสุข คลื่นของความสนุกนะคะ คลื่นของความลันลา คลื่นของความเป็นไปได้ คลื่นของการทำmoomallและประสบความสำเร็จ ใครอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมาคลื่นนี้ทุกวัน9โมงเช้านะคะ คุณก็จะเจอสาระดีๆ วิธีคิดดีๆ การทำธุรกิจดีๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้แชร์ไปหน้าเฟซนะคะ ขอแชร์ไปหน้าเฟซก่อน <laughs> เย้ แชร์ไปหน้า Facebook ของข้าพเจ้าก่อนนะคะ เรื่องราวของเราเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเราหน้า Facebook ด้วยนะคะ ขอเวลา2นาทีแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแป๊บนึงค่ะ พัดทำที่คาดผมมาให้ด้วย เดี๋ยวส่งที่อยู่ไปให้ เดี๋ยวส่งค่าทำให้ <laughs> ไลค์แชร์แล้วทุกวันพี่ฝนขอบคุณจ้า นะคะ ขอแชร์ก่อนนะคะ Facebook ของเราทั้งหมด4 Facebook นะคะ ขอแชร์ไปแป๊บนึงค่ะ เรื่องดีๆแบบนี้เราไม่ควรจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ เราควรจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเรานะคะ โอ้ยลำปางร้อนมาก จังหวัดอื่นร้อนไหมลำปางร้อนมาก ร้อนมากที่สุดเลย ยิ่งออกกำลังกายเสร็จ <laughs> มานั่งไหลนี่โคตรร้อนเลย <laughs> ไปดีกว่านะคะ ไปดีกว่า เริ่มนะคะ เริ่ม วันนี้มิกกี้เมาส์คนสวยนะคะ จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆของแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แอปนั้นก็มีชื่อว่าแอป moomall เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าและบริการเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ และจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน ถ้าคุณเข้ามาทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ทำ moomall อยู่แล้วนะคะ คุณสามารถปักหมุดรายละเอียดได้เลยจากไลฟ์นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์และใส่ที่อยู่ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าธุรกิจ moomall ของเราเป็นธุรกิจที่ เป็นธุรกิจแห่งปี ธุรกิจที่โคตรดี ธุรกิจที่ควรจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์มีเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน แต่ มันมีอยู่แอปเดียวที่มันเป็นของคนไทย มันมีอยู่แอปเดียวที่เป็นของคนไทย ที่ผ่านมาเราเจอแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ แต่มันเป็นแอปของต่างชาติ ถามว่ามันดีไหม ดีมาก มันเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราก่อนที่เราจะมาเจอแอป moomall ค่ะ เราได้เปลี่ยนพฤติกรรมโยกการใช้จ่ายไปใช้จ่ายผ่านแอปต่างๆ เราได้สินค้า เราซื้อของ เราได้สินค้า เราได้ความสะดวกสบาย เราได้ gift voucher เราได้โน่นนี่นั่น แต่ปัญหาของมันคือ รายได้ทั้งหมดมันไหลออกนอกประเทศค่ะทุกคน รายได้ที่เราซื้อในแอปต่างๆนะคะ มันไหลออกนอกประเทศ แต่วันนี้มันจะดีกว่าไหม ถ้ามันมีแอปของคนไทย ที่มันสร้างรายได้ให้คนไทย ช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย แล้วทำให้พวกเราคนไทย มีเงินสะพัดไหลอยู่ในประเทศไทย ถ้ามันมีแอปแบบนี้เกิดขึ้นมา เราควรจะซื้อของแอปคนไทยเปล่า โอ้ยลองถามตัวเองดูค่ะ พี่อ้อยเป็นคนหนึ่งเลยค่ะ เมื่อเจอแอป moomall เป็นแอปพลิเคชันของคนไทย เจ้าของคือคุณบุญชัยลิ่มอติบูลค่ะ เขาทำแอปนี้มาปุ๊บนะคะ พี่อ้อยก็ตัดสินใจค่ะ เลิกซื้อแอปของต่างชาติไหมไม่เลิก ไม่เลิก เราก็ไปเลือกซื้อสินค้าอื่นที่มันไม่มีในแอป moomall นั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้แอป moomall ยังไม่มีวิกผมก็ไปซื้อวิกผม แอปพลิเคชัน moomall ยังไม่มีสินค้าบางตัวที่เราต้องการใช้เราก็ไปซื้อของเขาได้ แต่อันไหนที่มันซื้อในแอป moomall ได้ แล้วมันสร้างรายได้ให้เกิดกับเรา เราก็ซื้อในแอป moomall ค่ะ แอปพลิเคชันของคนไทย ได้แนวคิดมาจากแอปพลิเคชันของจีนค่ะ แอปหยุนจี ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว 4 ปี 5 ปียอดขายทะลุ 200,000 กว่าล้าน คุณบุญชัยได้แนวคิดแบบนั้นมานะคะ แทนที่เราจะไปใช้จ่ายแอปต่างชาติ คุณบุญชัยก็เอาแนวคิดตัวนั้นมา แล้วเอามาพัฒนาต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอป moomall มีทั้งสินค้ามีทั้งบริการ นอกจากเราซื้อสินค้าใช้ในบ้านเราเอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ใช้ในบ้าน อุปกรณ์แม่และเด็ก สินค้าทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อีกไม่เกิน 2 เดือน มีสินค้ามีบริการเข้ามา ซึ่งแอปอื่นไม่มีค่ะทุกคน ซึ่งแอปอื่นไม่มี โรงแรมสปาร้านนวด ร้านทำผม รถเช่า หลายอย่าง ที่อื่นมันไม่มี แต่ของเรามี เราสามารถซื้อสินค้าและทำกิจวัตรประจำวันของเรา อยากตัดผมเข้าร้านทำผมได้แต้ม อยากไปนวดสปานั่งทำงานแล้วแบบเส้นมันยึด อยากไปนวดนวดแล้วได้แต้ม ต่อไปคนทำ moomall ค่ะ ทุกคนจะเป็นนักล่าแต้ม เพราะเราใช้แต้มใช้จ่ายไปเราได้เงินไหลกลับคืนเข้ามา มันสุดยอดแล้วค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่คุณไม่ต้องสต็อกของด้วยนะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณขายสินค้าอยู่ คุณไม่ต้องสต็อกของด้วยนะ แอป moomall ดีลตรงกับผู้ประกอบการ เราได้สินค้าของแท้ 100% แบรนด์แท้ 100% ดีลตรงกับโรงงานผลิต ดีลตรงกับ CEO ดีลตรงกับเจ้าของกิจการ สินค้าทุกอย่างเป็นของแท้ 100% ไม่ต้องแบบเสี่ยงอีกแล้วอะซื้อสินค้าในแอปต่างชาติ ของปลอมก็มี อะไรก็มี คุณภาพไม่ดีก็มี มันมีหมดค่ะ แต่ของเราเป็นของเจ้าของแบรนด์แท้ๆถ้าซื้อมาแล้วติดปัญหาก็เคลมได้เลย 7 วัน เคลมได้เลยนะคะ นี่คือมันคือสุดยอดแอปพลิเคชันที่มาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราค่ะ ที่สำคัญค่ะ เมื่อวานค่ะ เป็นอะไรที่โคตรว้าวมาก ถ้าพวกเราอยู่ในแอปพลิเคชัน moomall เมื่อวานมีซิม AIS ซิมมาราธอน ซิมที่ออกมาเพื่อสมาชิก moomall ปกติเราใช้โทรศัพท์เดือนกันเท่าไหร่ โค้ชพี่อ้อยนะ มีทั้งหมด 3 เบอร์นะ เบอร์แรกเนี่ยที่ใช้ไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย เดือนละ 789 บาท <laughs> เน็ตจำกัดด้วย โทรจำกัด 300 นาทีด้วย เดือนหนึ่งใช้เนี่ยไอ้เครื่องที่กำลังไลฟ์คุยกับพวกเราอยู่เนี่ย เดือนหนึ่งรวม VAT 800 กว่าบาท 800 กว่าบาท 799 คูณ 7% บวก 799 เดือนละ 854 คูณ 12 เดือน ตกเดือนละ10,000 กว่าบาทค่าโทรศัพท์ที่พี่เนี่ยใช้ไลฟ์อยู่เนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ใช้โทรหาลูกค้าเนี่ย ปีหนึ่งตก10,000 กว่าบาท อีกเบอร์หนึ่งของลูกสาว เดือนละ 300 กว่า 399 คูณ 12 เบอร์นั้นเดือนละ4ปีละ 4,700 อีกเครื่องนึงอันนี้อีกอันนึง700กว่าบาทเธอเดือนนึงปีนึงฉันจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตค่าโทรปีนึง 20,000 กว่าบาทบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วจริง มี3เบอร์จ่ายปีหนึ่ง 20,000 กว่าบาทค่าโทรศัพท์ เมื่อวานค่ะทุกคน แอปพลิเคชัน moomall ดิวกับผู้ประกอบการดิวกับ AIS ออกโปรโมชั่นมา1ตัว เป็นโปรโมชั่นสำหรับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ จ่ายปีเดียวซื้อซิมรายปีจ่ายปีเดียว 2,940 บาท 2,940 หาร 12 ตกเดือนละ 245 บาทที่สำคัญคือเน็ต4จิกใช้ไม่อั้นเธอเน็ต4จิกความเร็ว10 เมกใช้ไม่อั้นเน็ตไม่มีตกคุณจะไปไลฟ์สดคุณจะไปดู YouTube อะไรคือเน็ตไม่ตกที่สำคัญโทรฟรีทุกเครือข่ายเธอไม่ว่าเราจะโทรไปหาเพื่อนเราเครือข่าย AIS DTAC True Move อะไรก็ตามโทรฟรี โทร30นาทีปุ๊บหมดเวลาอ่ะโอเคตัดแล้วโทรใหม่30นาทีตัดแล้วโทรใหม่คือมันโคตรว้าวมันโคตรเจ๋งคุณดูสิแอปพลิเคชันทำมาเพื่อคนไทยจริงๆในวิกฤตแบบนี้ค่ะอย่างของพี่อ้อยอย่างเงี้ยจ่ายเดือนนึงอ่ะเท่าไหร่วะเมื่อกี้799คูณ2บวกแวตอีก 7% 799คูณ2เดือนละ 1,598 บาทคูณอีก 7% บวก1592แล้วก็บวกของลูกอีก399เดือนหนึ่งจ่ายค่าโทรศัพท์ 2,100 อ่ะพี่อ้อยอ่ะ เกือบจะเท่ากับซิมนี่แล้วอ่ะเกือบจะเท่าซิมเน็ต 4G ของ AIS ที่มาทำกับmoomallแล้วทุกคนมันโคตรว้าวโคตรเจ๋งเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคนที่ทำmoomallอยู่หรือคนที่สมัครเพเซอร์moomallแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกสินค้าอะไรบ้างพี่อ้อยแนะนำเลยนะมันโคตรคุ้มค่ะวันนี้เราซื้อซิมรายปีนะ เนี่ยยังคิดอยู่ถ้าไม่ติดสัญญา1ปีนะกับ True นะจะไปเปลี่ยนละตอนนี้ติดสัญญา1ปีหมดเลยเดี๋ยวรอหมดสัญญา1ปีฉันจะซื้อซิมนี้มาใช้ 2,940 ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วได้ธุรกิจเพิ่มมา1ธุรกิจได้ธุรกิจmoomallได้ซิมมาใช้ทั้งปีใช้อินเทอร์เน็ตฟรีทั้งปีโทรหาใครคุณก็โทรหาฟรีทั้งปีมันโคตรว้าวอะดูเขาดิวสิเขาดิวกับผู้ประกอบการเขาดิวกับเจ้าของ แล้วได้แบบดิวได้อะไรที่มันสุดยอดมาแบบเนี้ยสร้างธุรกิจกับซิมค่ะ AIS 2,940 จ่ายปีเดียวจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดทั้งปีสร้างธุรกิจได้อลังการเลิศ คนใหม่ที่คุณฟังอยู่นะวันนี้แอป ช้อปปิ้งออนไลน์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะแอป moomall นะเข้ามาปุ๊บสมัคร Payseur ก่อนเลยโหลดแอปพลิเคชันติดตั้งบนมือถือเลยแล้วทักหาคนที่เขาทำ moomall ก่อนเลยคนที่เขาใส่รายละเอียดเนี่ยในไลน์พี่อ้อยเนี่ยในไลฟ์เนี่ยคนที่เขามีโปรไฟล์ของ moomall คนที่เขาใส่รายละเอียดติดต่อคุณไปขอเขาเลยว่าขอลิงก์สมัครแอป moomall ขอรหัสแนะนำ moomall ถ้าคุณใช้ซิมรายเดือนอยู่ถ้าคุณใช้ซิมรายปีอยู่แล้วมันใกล้หมดสัญญาหรือใช้ซิมเติมเงินอยู่โค้ชพี่อ้อยบอกเลยว่าซิมนี้โคตรเจ๋งซิมนี้โคตรดีค่ะ 2,940 บาทค่ะเปลี่ยนชีวิตคุณได้คุณได้ธุรกิจ moomall เป็นหนึ่งธุรกิจคุณได้ใช้ซิมความเร็ว10 จิก10 เมกไม่อั้น1ปี แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายอีก1ปีเอาไปโทรเอาไปไลฟ์สดเอาไปสร้างธุรกิจให้มันปังเลยค่ะ โคตรเจ๋งแค่นี้ ซื้อซิมแล้วได้ธุรกิจแล้วมาเรียนรู้กับพวกเราแล้วออกไปแบ่งปันค่ะ ยิ่งทำธุรกิจยิ่งดีอ่ะยิ่งดีอ่ะมีใครบ้างที่เขาทำเนี่ยนะคะมันว้าวมากใช่โค้ชนิกรมันว้าวมากโค้ชพี่อ้อยยังอยากจะไปยกเลิกสัญญาเลยอ่ะมันติดสัญญา1ปีเนี่ยเดือนละ800กว่าบาทอ่ะ เดี๋ยวใกล้หมดสัญญานี่จัดเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องไลฟ์สดเพราะว่ามันต้องใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะออกไปข้างนอกเราต้องใช้เน็ตนะ และใช้แล้วมันได้ธุรกิจอ่ะมันโคตรดีเลย ใครที่ฟังอยู่นะใครที่เห็นแบบไลฟ์นี้พี่อ้อยนะใครที่เห็นเพื่อนแชร์ไปหน้า Facebook ในกลุ่มนะคุณไปถามเขาได้เลยนะคะเนี่ย Facebook น้องไมค์ไมค์จ้ะ Facebook น้องไมค์ไมค์มาอยู่ที่ไหนวะจังหวัดไหนวะเนี่ย นะคะอ่ะคุณบ่าวแคน Facebook คุณบ่าวแคนอยู่ศรีสะเกษคุณติดต่อเขาได้เลยนะ Facebook น้องไม้นะคะติดต่อไปได้เลย Facebook โค้ชนิกรนะคะอยู่จังหวัดเชียงรายติดต่อได้ Facebook คุณแม่นุ่นจังหวัดชลบุรีคนนี้ก็ทำ moomall ติดต่อได้นะ Facebook คุณสมหญิงคุณติดต่อได้เลยนะใครที่เห็นไลฟ์สดของพี่อ้อยอยู่นะแล้วมันเด้งขึ้นหน้าเฟซคุณนะเฮ้ยธุรกิจ moomall คืออะไรสนใจนะคะทักหาคนที่เขาทำก่อนหน้านี้เลยเนี่ยเขาใส่รายละเอียดไว้ในไลฟ์นี้เลยคุณไปถามเลยนะคะจุฬาลักษณ์ดุษฎี Facebook ชื่อจุฬาลักษณ์ดุษฎีอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา ถูกจริตกับใครถูกชะตากับใครอยากร่วมงานกับใครคุณทักหาเขาได้เลยเพราะบอกเลยว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่ค่ะเพราะวันนี้ คุณไปซื้อซิมมือถือคุณไปเติมเน็ตรายเดือน เดือนนึงมันไม่ต่ำกว่า200-300 บาทนะมันจะดีกว่าไหมอ่ะวันนี้เปลี่ยนมาจ่ายเน็ตซิมรายปี 2,940 บาทได้ธุรกิจ moomall ได้ชีวิตเปลี่ยนด้วยได้เรียนฟรีด้วยเข้ามาสร้างธุรกิจกับพวกเราด้วยพี่จันแรมบอกว่าเดือนละ400 บาทที่ใช้ใช่ พี่จ๋าขอบคุณมากค่ะแชร์ไปแล้ว10 กลุ่มนะคะ เลิศมากคุณต้นกล้าอยู่นครพนมค่ะใครอยู่แถวนครพนมอยู่จังหวัดใกล้เคียงติดต่อ Facebook คุณต้นกล้าเทพอาสาได้ นะคะน้องพิมวดีอยู่จังหวัดอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> พิมพ์วดีอยู่พิจิตรพิษณุโลก ใครอยู่พิจิตรพิษณุโลกอยู่จังหวัดใกล้เคียงติดต่อ Facebook พิมพ์วดีจ้านะคะใครอยู่บุรีรัมย์ติดต่อ Facebook พิมพ์นิพาพี่พิมพ์จ้าเห็นไหมทุกคน คนที่เขาทำเขาเปลี่ยนชีวิตหมดค่ะเพราะวันนี้ค่ะเราต้องฉลาดกินฉลาดใช้ฉลาดเลือก แอปพลิเคชันคนไทยที่มาต่อยอดธุรกิจเราที่มาต่อชีวิตของพวกเราในยุควิกฤตแบบนี้ค่ะแล้วเป็นธุรกิจหนึ่งที่เหมาะมากเพราะเราทำบนโลกออนไลน์ ทำทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ทำบนออนไลน์ได้เจอเพื่อนค่ะไปนั่งกินข้าวร้านอาหารคุณสามารถเล่าให้ทุกคนฟังได้หมดเพราะเป็นธุรกิจของการแบ่งปันเป็นธุรกิจที่เอาค่าใช้จ่ายผูกพันมาทำเป็นรายได้ผูกพัน มันไม่เหมือนธุรกิจอื่นที่เราสมัครปุ๊บอยากได้รายได้เหรอบังคับซื้อสินค้าที่เราไม่อยากซื้อบังคับใช้สินค้าที่เราไม่อยากใช้แล้วมันต้องฉุดกระชากลากถูมันต้องง้อขอตื้อมันต้องสาธิตของมันต้องหิ้วของไปโชว์ ซึ่งตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วคุณจะทำธุรกิจอะไรที่ทำง่ายๆสบายๆคุณเลือกธุรกิจออนไลน์เลือกธุรกิจmoomallดูค่ะเอามาศึกษาดูนะคะพี่อ้อยทุ่มสุดชีวิตแล้วพี่อ้อยทำอย่างจริงจังมากเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันและเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ไปเอาอะไรของเขา ไม่ได้ชวนลงทุนไม่ได้ชวนเอาเงินมาลงทุนแต่ชวนเปลี่ยนค่าใช้จ่ายในบ้านเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของเข้าบ้านจากเดิมเดินไปที่ห้างไปซื้อที่อื่นได้สินค้ากลับมาแต่ไม่ได้ธุรกิจไม่ได้เงินอะไรสักบาทแต่วันนี้ชวนซื้อของเข้าบ้านเหมือนเดิมเพิ่มเติมมาซื้อที่แอปmoomall ซื้อของเข้าบ้านเหมือนเดิมเพิ่มเติมซื้อในแอปmoomallอยากจะซื้ออะไรอ่ะโอ้ยช่วงนี้บอกเลยว่าที่ลำปางนะคะสุดยอดเลยควันค่ะ ควันค่ะนั่งทำงานนี้ฝุ่นเต็มบ้านเลยค่ะกวาดยังไงก็ไม่หมดเช็ดยังไงก็ไม่หมดซื้อเครื่องดูดฝุ่นเลยเธอ อยากได้เครื่องดูดฝุ่นไม่ต้องไปที่ห้างซื้อในแอปmoomall ในแอปmoomallมีเครื่องดูดฝุ่น จริง อยากซื้อหม้อทำกับข้าวหม้อนึ่งที่บ้านพัง <laughs> นึ่งผักแล้วลืมปิดแก๊ส หม้อไหม้ ปกติทำไงชวนคุณสามีไปแมคโครชวนคุณสามีไปบิ๊กซีชวนคุณสามีไปโลตัสไปซื้อหม้อกัน ตอนนี้ no เข้าแอปmoomallเลือกซื้อหม้อได้แต้ม เลิศ เลิศ เมื่อไหร่ที่moomallมีมอเตอร์ไซค์ขายก็จะซื้อมอเตอร์ไซค์ <laughs> เมื่อไหร่มีตู้เย็นขายก็จะซื้อตู้เย็นตอนนี้เล็งอยู่ว่าmoomallเมื่อไหร่จะมีเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าพังอีกละ อยากได้เครื่องซักผ้าทุกคนชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะทุกอย่างค่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ซื้อได้ในแอปเลยค่ะซื้อแล้วสร้างรายได้ ซื้อแล้วสร้างรายได้แนะนำเพื่อนก็สร้างรายได้วันนี้เราเข้ามาทำแอปmoomallเราซื้อสินค้า นะคะเราสามารถแชร์สินค้าที่อยู่ในแอป moomall ออกไปหน้า Facebook ออกไปหน้า Instagram ออกไปหน้า Line ออกไปสู่โซเชียลต่างๆมีคนคลิกเข้ามาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ไปค่ะเราได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ 90% จากแต้มอ่ะ มันเลิศขนาดนี้เลย แล้ววันนี้เราชวนเพื่อนเราญาติเราคนรู้จักเราหรือคนที่เราไม่รู้จักบนโลกออนไลน์ค่ะเขามาใช้แอปพลิเคชัน moomall ทุกยอดการจับจ่ายใช้สอยของเขานะคะเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าเธอ ตอนนี้ในแอป moomall มีสินค้านะเธอซื้อสินค้าหรือยังเราไม่ต้องไปบอกเขาค่ะเพราะ มันจะเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติอย่างวันนี้พี่อ้อยนะคะโค้ชนิกรเป็นคนแนะนำพี่อ้อยโค้ชนิกรก็ไม่ได้มาบังคับพี่อ้อยว่าพี่อ้อยเดือนนี้พี่อ้อยต้องซื้อสินค้าด้วยนะไม่ซื้อไม่ได้นะ ไม่มี ตอนนี้ฉันซื้อเอง <laughs> แชมพูหมดฉันก็ซื้อแชมพู ครีมอาบน้ำหมดก็ซื้อครีมอาบน้ำครีมกันแดดหมดก็ซื้อครีมกันแดด วิตามินที่บ้านหมดก็ซื้อวิตามินทำเองเลยเป็นธุรกิจที่ทำเองเลยไม่ต้องไปบังคับใคร อะไรหมดก็ซื้อเองเนี่ยเป็นธุรกิจธรรมดาธรรมดาที่คนธรรมดาทำได้เพราะมันเป็นชีวิตธรรมดาที่เราต้องใช้อ่ะมันต้องซื้อกินมันต้องซื้อใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะมันก็เลยไม่ต้องไปบังคับใครซื้อไม่ต้องบังคับใครรักษายอด อะไรที่มันไหลเข้ามาในแอปก็ซื้อปกติอย่างเงี้ยคนที่ใส่กางเกงยีนรีวายอ่ะตอนนี้ยีนเข้ามาเธอกางเกงยีนอ่ะเราต้องปกติใครที่เป็นสาวกแบรนด์เนมอ่ะคุณจะใส่กางเกงยีนคุณเข้าร้านยีนถูกป่ะซื้อตัวละ 3,000 4,000 ซื้อแล้วได้กางเกงกลับมา ก็แค่นั้นใส่สบายลอยตัวลอยแต่ต่อไปคุณซื้อในแอป moomall คุณได้กางเกงคุณใส่สบายคุณตัวลอยแล้วคุณมีรายได้ไหลกลับเข้ามาด้วยคุณได้แต้มด้วยมันเลิศอ่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสุดยอดแอปพลิเคชันของคนไทยเงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศวันนี้ชวนพวกเรามาจับจ่ายใช้สอยในแอป moomall ค่ะแล้วสร้างธุรกิจไปกับพวกเราค่ะค่อยๆเติบโตด้วยกันค่ะ moomall เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเปิดตัวออกสื่อโซเชียลลงข่าวโน่นนี่นั่นธุรกิจถูกต้อง 100% จดทะเบียนสคบถูกกฎหมาย 100% เป็นของคนไทย 100% สินค้าที่เข้ามาเป็นแบรนด์แท้ 100% รายได้ที่ได้ได้จริงๆค่ะทุกคนโค้ชพี่อ้อยเข้ามานี้ยังไม่ถึงเดือนที่moomall เปิดตัวค่ะแล้วก็เปิดให้ดาวน์โหลดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วพวกเราก็เป็นรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกค่ะแล้วตอนนี้มาร่วมเป็น 10,000 pacer แรกกับพวกเรากับแอปพลิเคชัน moomall ค่ะแล้วชีวิตพวกเราจะเปลี่ยนค่ะ โหลดแอปเลย โหลดแอปได้เลยไปขอลิงก์จากคนที่เขาทำ moomall ก่อนหน้านี้ได้เลย แล้วเข้ามาเรียนกับพวกเราค่ะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนค่ะจริงๆค่ะแค่ไอซิมตัวเดียวเนี้ยเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วค่ะแค่ซิมรายปีตัวเดียวก็เปลี่ยนชีวิตคุณแล้วค่ะและมีสินค้าอื่นอีกค่ะคุณผู้ชายนะคะคุณผู้ชายฟังนะคะคุณผู้ชายฟังนะคะ ถ้าคุณจะซื้อถุงยางอนามัยแล้วคุณไปห้างคุณอายต่อไปคุณไม่ต้องไปซื้อ ในแอป moomall มีถุงยางอนามัยขาย ในแอป moomall มีถุงยางดูเล็กขาย ช็อปได้เลยเลือกซื้อถุงยางอนามัยในแอป moomall ได้เลย จิ้มจิ้มจิ้มเอาเลยจะเอาอะไร จิ้มจิ้มจิ้มเอาเลยในแอป moomall คุณซื้อได้เลย เนี่ย support คุณผู้ชายนะโค้ชนิกรโค้ชนิกรไม่ต้องไปซื้อที่เซเว่นละไม่ต้องอายคนขาย โอเคเปล่าซื้อถุงยางอนามัย <laughs> เซลโค้ชนิกรเล่น <laughs> ไม่ต้องอายแล้วไปซื้อร้านขายยาไม่ต้องอายแล้วคุณหมอคุณหมอ ขอซื้อไอ้นี่หน่อยไอ้นี่หน่อยคุยแพ็คนึงไม่ต้องอายแล้วซื้อในแอป moomall จิ้มจิ้มจิ้มเลยโทรโลด จริงโลด <laughs> อีกหน่อยผ้าอนามัยมาใครที่ใช้สามีไปซื้อผ้าอนามัยนะคะแล้วคุณสามีแบบโอ๊ยทำไมเมียทำไมมนุษย์เมียถึงไม่ไปซื้อผ้าอนามัยเองแล้วให้สามีไปเดินห้างซื้อผ้าอนามัยให้ถ้าใครเป็นมนุษย์เมียแบบนี้นะคะต่อไปคุณไม่ต้องแล้วค่ะคุณก็ซื้อในแอป moomall นะคะถ้าแอป moomall นะคะมันมีนะ <laughs> ถ้าแอป moomall มีขายจริงๆมีนะพี่อ้อยซื้อแล้วแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เข้ามา มันเลิศนะคุณเตชินบอกมีเซ็กด้วย <laughs> จริงในแอปมีทุกอย่างเลยธุรกิจของคนไทยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะพี่อ้อยอยากแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมากเลยพี่อ้อยกินแล้วพี่อ้อยรู้สึกว่าดีมากเลยเป็นซอยอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงอยากแนะนำมากเลยกินแล้วมันรู้สึกกระปี้กระเป๋าดีมากอยากแนะนำเดี๋ยวนะ ตัวนี้อยากแนะนำนะคะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขานะแต่ว่าซื้อมากินแล้วมันรู้สึกว่ามันรู้สึกทันทีว่ามันดีตอนนี้กินไป3วันกินไป3วันมันเป็นผลิตภัณฑ์ของไอเนี้ย ไฮเบรนเนี่ยเมตัวเนี้ยค่ะทุกคน ไฮโซแลตซอยโปรตีนผลิตภัณฑ์ของสารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากถั่วเหลืองเหมือนเขาสกัดเอาสารเคมีอะไรไม่รู้จากถั่วเหลืองมานะคะแล้วก็กินแค่1เม็ดหลังอาหารเย็นน่ะ ที่พี่อ้อยซื้อตัวนี้เขาบอกว่าอันที่1มันกินแล้วมันย้อนวัย <laughs> ที่ซื้อเพราะว่ามันกินแล้วมันย้อนวัยสรรพคุณของเขาอ่ะมันกินแล้วมันย้อนวัยมันช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้เราดูดี และที่สำคัญคือมันเหมาะมากสำหรับคนเป็นวัยทอง มันเหมาะมากสำหรับคนเป็นวัยทองมันบำรุงกระดูกด้วยแล้วก็มันไปเติมเต็มเซลล์ต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบผิวเราฟูแล้วพอเรากินไป3เม็ดนะกินไป3วันทุกคนเรารู้สึกว่าร่างกายมันกระชุ่มกระชวยยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกหรือว่ามันเป็นจินตนาการที่เราจินตนาการเองก็ไม่รู้นะคะมันดีเป็นสารสกัดจากเนี่ย ปกติกินนมถั่วเหลืองอะเลิกกินนมถั่วเหลืองเพราะว่าไปซื้อนมถั่วเหลืองข้างนอกไปซื้อเต้าหู้ข้างนอก วันละ20 บาท มันไม่ได้แต้ม <laughs> มันไม่ได้แต้มก็เลยกินในนี่ดีกว่ามันได้แต้มอ่ะเพราะมันได้แต้มอ่ะแล้วมันเป็นสารที่แบบหลายอย่างอ่ะที่เขาสกัดมาแล้วอ่ะมันเลิศน่ะ เป็นสารอาหารเป็นสารอาหารพี่สุนิสาบอกมันดีน่ะ รู้สึกว่ามันดีค่ะมันรู้สึกว่าผิวมันฟูค่ะทุกคนแล้วก็มันเติมคอลลาเจนให้ผิวไม่รู้สรรพคุณมันเยอะมากที่ไปอ่านอ่ะทุกคนไปดูน่ะถ้าคุณอยู่ในแอปmoomallนะมัน490กว่าบาทแล้วมันได้แต้มเยอะมากพี่อ้อยก็ซื้อมา134แต้มอ่ะ 2,000 กว่าบาทนะคะก็แค่เลิกไปกินก็แค่เลิกซื้อแลคตาซอยเพราะทุกทีกินแลคตาซอยวันละ2กล่อง12บาทคูณ2ก็กินแลคตาซอยก็24บาทแล้วแล้วก็ตอนเย็นก็ไปซื้อน้ำเต้าหู้2ถุงก็20บาทแล้วก็เดือนละวันละ44คูณ30วันก็ตก 1,320 พี่ก็เลิกกินน้ำเต้าหู้พี่ก็มากินไอ้นี่แทน ก็เลิศน่ะ จริงมันโอเคค่ะลองไป search ในแอปmoomallดูค่ะแล้วก็ลองไปดูสรรพคุณมันได้แต้มเยอะมาก แล้วมันก็ดูแลสุขภาพผิวพอพี่อ้อยไม่มีฮอร์โมนพี่อ้อยกินฮอร์โมนทดแทนอันที่หนึ่งกระดูกพรุนค่ะตอนนี้ที่เป็นนะออกกำลังกายเยอะๆแรงๆไม่ได้คือกระดูกพรุน ก็เลยต้องกินแคลเซียมเยอะมากนะคะแล้วก็พอเราเป็นวัยทองอย่างเงี้ยผิวเราเริ่มหย่อนคล้อย ผิวมันหย่อนคล้อยพอกินอันนี้เรารู้สึกว่าผิวมันฟูผิวมันฟูมันฟูมาจากข้างในนะ อันนี้มันเติมเต็มแล้วมันฟูมาจากข้างในนะมันไม่เหมือนกับเราทาครีมข้างนอกใช่ไหมทาครีมข้างนอกก็ได้แค่ข้างนอกทาหน้าก็ได้หน้าทามือก็ได้มือทาแขนก็ได้แขนแต่เนี้ยมันได้ทุกส่วนของร่างกายคุณลองไปจัดดูค่ะ ถ้ามันไม่ดีก็ไม่บอกอ่ะกินแล้วมันโอเคกินแล้วมันโอเค แล้วมันก็หลับลึก ไอเนี่ยคือปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือเมื่อก่อนจะดีดตัวออกที่นอนเร็วมากตั้งแต่กินอันนี้มา3วันทุกคนรู้ไหมมันไม่ตื่น <laughs> ไม่รู้มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียมันหลับลึกแล้วมันไม่ตื่น จริง 7:30ยังไม่ตื่นเลยอะตั้งแต่กินไอ้นี่3วันมาบอกว่าสามีทำไมคุณไม่เรียกฉันตื่นฉันต้องไปออกกำลังกาย8 โมง8 โมงมันยังไม่ลุกอะมันหลับไม่รู้ตัวเลยทุกคนมันหลับลึกไปเลย นาฬิกาปลุกก็เอาไม่อยู่ <laughs> มัน ข้อดีของมันก็มีนะคะ อันนี้ไม่รู้มโนไปเองหรือเปล่า กินมา3วันเนี่ย ตื่น8โมง <laughs> เกือบ8โมงอ่ะ มันไม่ลุกจากที่นอนไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ มันเหมือนกับหลับแล้วแบบ หลับลึกไปเลยอ่ะ <laughs> มีของให้เลือกเยอะลองจัดดูค่ะ แนะนำลองจัดดูค่ะ วัย 40 อัพ วัย 50 อัพ นะคะ โดยเฉพาะคนเป็นวัยทองแนะนำเลย เพราะอันนี้เป็นอยู่ไง เพราะว่าตัดมดลูกรังไข่ไปตอนอายุ 33 ตอนนี้ 43 คุณตัดไป 10 ปี กินฮอร์โมนทดแทนกระดูกเปราะนะคะ หงุดหงิดง่าย ผิว เหี่ยว มีหมด ก็เลยต้องกินวิตามินค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ที่สำคัญเติมคอลลาเจนให้ร่างกาย กระดูกกระเดี่ยวอะไรรู้สึกแบบดีขึ้นค่ะ หลับลึกแล้วไม่ตื่นค่ะ <laughs> ไปละทุกคนวันนี้แนะนำแอปพลิเคชัน moomall ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเห็นไลฟ์นี้นะคะ เห็นไลฟ์นี้เห็นเพื่อนแชร์ไปหน้า Facebook ของตัวเองนะคะ ลองไปถามเพื่อนดูว่าธุรกิจ moomall คือธุรกิจอะไร นะคะ ธุรกิจ moomall คือธุรกิจอะไร อยากสร้างรายได้กับ moomall ขอศึกษาข้อมูลหน่อยนะคะ ขอลิงก์สมัครหน่อยค่ะ เข้ามาศึกษากันนะคะสำหรับโค้ชพี่อ้อย moomall Channel วันนี้ไปแล้ว เจอกันแบบนี้ทุกวัน 9 โมงเช้านะคะ ในช่องนี้นะคะ มากดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากลิงก์กันได้นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ